ดูบรรยากาศของการรณรงค์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีน booster dose ของชาวยะลากันบ้างนะคะ เพื่อที่จะป้องกันโควิดสายพันธุ์โอมิครอนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หลังเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดยะลาค่ะ ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขทนวิถีเทศบาลนครยะลา ซึ่งเปิดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่ สาม กับพี่น้องประชาชนค่ะ ก็มีบรรดาพี่น้องประชาชนผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ รวมไปถึงเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยให้ความสนใจไปรับบริการฉีดวัคซีนเข็ม สาม กว่า สองร้อย รายเลยทีเดียว ซึ่งทางศูนย์ก็ได้จัดเตรียมวัคซีนไฟเซอร์ และก็เอ็กตาเซเนกาให้กับผู้ที่จะเลือกฉีดเข็ม สาม ตามที่ต้องการค่ะ สามารถเลือกได้เลย ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนยังคงเลือกที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่ สาม ค่ะ ในส่วนของเอ็กตาเข็ม สาม ก็มีบ้างนะคะ แต่ไม่มาก ในส่วนของเข็มแรกพบว่ายังมีประชาชนบางส่วนที่ยังไม่ได้ฉีด ซึ่งจากการพูดคุยกับประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ส่วนใหญ่บอกว่ากลัวเข็มค่ะ ทางนี้ประชาชนท่านไหนนะคะที่อยากจะเข้ารับการฉีดวัคซีน ก็สามารถค่ะ เดินทางนะคะไปได้ไปได้ค่ะที่ศูนย์สาธารณสุขทนวิถีเทศบาลนครยะลา ก็จะเปิดให้บริการในทุกวันพุธเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ในส่วนของภาพรวมวัคซีนกันบ้างค่ะ จังหวัดยะลาล่าสุดค่ะ เข็มหนึ่งฉีดแล้วคิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดเก้าสาม เข็มสองค่ะ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสอง ส่วนเข็มที่สามค่ะ คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสี่เก้า ค่ะ ฉีดแล้วนะคะ สะสม หก หกแสนค่ะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดส ซึ่งจังหวัดยะลาเองก็ได้ตั้งเป้าประชาชนรับวัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรรวม หกแสนเจ็ดหมื่น ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดสค่ะ